สวัสดีครับ น้องสมาร์ทขอนำเสนอโครงการดีๆ หนูน้อยปลอดภัยสร้างวินัยจราจร จากบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน เราจะมารู้ถึงจุดเริ่มต้นของโครงการกันครับ
สำหรับโครงการหนูน้อยปลอดภัยสร้างวินัยจราจร เป็นโครงการหนึ่ง ซึ่งทางซัสโก้ได้นำหลักสูตรส่วนหนึ่งของสพฐซึ่งนำมาจากประเทศญี่ปุ่นมาประยุกต์ใช้ โดยให้ความรู้กับน้องๆในโรงเรียนเพื่อให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางการจราจร โดยมีทั้งหมด 4 ฐาน
ไปกันที่ฐานที่ 1 หนูน้อยเอาตัวรอดอย่างไรเมื่อติดอยู่ในรถ เพื่อให้เด็กๆรู้จักอุปกรณ์ภายในรถที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างปลอดภัย เมื่อไม่สามารถออกจากรถได้ ฐานที่ 2 หนูน้อยทำความรู้จักกับจุดอับสายตาของคนขับรถ เพื่อให้เด็กๆทราบถึงสัญญาณไฟกับจุดอับสายตาที่คนขับรถมองไม่เห็น และคอยย้ำเตือนกับเด็กๆว่าไม่ควรเข้าใกล้จุดอับสายตาของคนขับรถ ฐานที่ 3 หนูน้อยตรวจสอบความปลอดภัยก่อนลงจากรถ เพื่อให้เด็กๆรู้จักขั้นตอนการปลดล็อกรถ และคอยระวังตัวเองก่อนลงจากรถ เพื่อลดอุบัติเหตุและความเสียหายบนท้องถนน ฐานที่ 4 หนูน้อยข้ามถนนปลอดภัยง่ายนิดเดียว เพื่อให้เด็กๆรู้จักกับป้ายจุดข้ามถนน และสัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟคนข้ามถนน เพื่อปลูกฝังวินัยการจราจร ให้เด็กๆเมื่อต้องใช้ในชีวิตประจำวัน โดยในปีนี้ SUSCO ได้ให้ความรู้โครงการหนูน้อยปลอดภัยสร้างวินัยจราจร ไปแล้วทั้งสิ้น 7 โรงเรียน และเราจะไปโรงเรียนไหนกันต่ออย่าลืมติดตามกันนะครับ